บ่น่าเชื่อมันสิเย็นเนาะแต่มันมันมันลมมันแห้งสิได้เวลามันนั่นน่ะลมตึงๆเลยเด้
โอ้ ปตทถึงเนาะ
เทิงพุ่น สองคอนนี่เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำเด้อเสียงเลย นี่เห็นบ่นี่โรงสีใหญ่เด้ ตอนเฮามาเห็นโรงสีจังโรงสี
สี่
บ่ห้าหกห้าหกพุ่นเด้เนาะ
โอ้ ไทยอัน รูปนี้งามเด้
นี่โรงสีนี่เนี่ยก็เป็นโรงสีใหญ่นะ เมืองสองคอนแต่อันนี้มันมีใหญ่กว่านั้นอีกเนาะ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำนะครับสองคอนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ นาปีนาแซงนะครับนาปรังนะครับก็มีนาปรังแถวละแถวอ่าละหาน้ำแถวนั้นนะครับ
อ๋อหงซีนคือหลายแห่ง
ว้าว มันทุ่งนาทุ่งเพียงหลายได้เข้าหลายเลยอยู่นี่นะ เขาส่งฮอดเวียงจันทน์ได้ส่งไปดีส่งไปต่างประเทศพร้อมด้วยนะ โรงสีแบบสมเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำจริงๆนะครับ แล้วเขาทำนาที่นี่นั่นเขามีเงินเหลืออยู่นะ <laughs> มันบอกคือบ้านอาได้เฮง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 ทุกข์ค่ะ อันนี้คือเขาทำนาแล้วเขาได้กำไรแต่มันไม่ได้บอกว่า ไม่ได้หมายว่ามันจะได้เยอะแยะนะครับแต่ได้อยู่นะครับ ในกำไรผมเคยสอบถามนะเหลือเงินเท่าไหร่ปีหนึ่งขายข้าว เขาบอกห้าหกหมื่นบาทบางเจ้าก็เป็นแสนนะครับแต่ว่าถ้าใครทำนานาแซงด้วยก็ เป็นหลักแสนนะครับมีเงินเหลือนะ แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับที่เมืองสองคอนนี้นะ
แวะกินกาแฟจังน้อยเนาะ
กินกาแฟแล้วไปวนวนวนไปหน่อยนึงก่อนไปค่อยกลับมากินกาแฟ พอได้เอาบรรยากาศได้ถ่ายคลิปนะ มันขยายตัวมากเลยนะครับนี่มันออกมาข้างนอกเลยเนี่ย
บ้าน บ้านท่า
ตะกี้มันบ่ได้มีห้างค้าหลายเลย นี่ อันนี้ก็เฮือนพักคือกัน
เดินทางได้
สมสวรรค์เฮือนพักหลาย ปั๊มปตทเปิดใหม่นะครับ วิเคราะห์ไว้ว่าสองคอนควรจะมีมีจริงๆนะครับ ทีนี้ก็วิเคราะห์ไว้ว่า ทางไปเซโปนจะต้องมีอีกสักสาขาหนึ่งรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่า
เสีย
เดี๋ยวเราจะวน
กัด
เดี๋ยวเราจะวนกลับมานะไปดูว่าเขามีสร้างโอ้สร้างคฤหาสน์สร้างเฮือนหลังบางใหญ่หลายแล้วเสียงนะ ว่าน่าเชื่อได้ บ่าวเสียงคิดว่าลาวใต้จะทุกข์
คิดว่าจะ
ย้อนอย่าง
โอ้
ย้อนเบิ่งคลิปพวกเด็กน้อยลาวใต้มันบ่ บ้านมันอยู่แถวๆบ้านมันอยู่แถวๆนี้แต่มันไปถ่ายคลิปไปถ่ายอยู่ไสฮู้บ่ชายแดนลาวเวียดนาม
แม่นล่ะ ที่จริงเนี่ยบ่ข้อยคิดว่ามาว่าเสียงคือว่าครั้งแรกเลยนะที่ได้มาเที่ยวลาวใต้นะคิดว่าโอ้
นี่เบิ่งเนี่ยนี่ก็ลงสี
ทุกข์ยากแท้บ่เบิ่งโอ้ พิษเลี่ยงกันใกล้เลยทุกคน
นี่ก็ลงสีลงสีหนึ่งนะครับ
มีแต่คนรวยๆ คนเฮ็ดคอนเทนต์บ่แม่นเว้าจังซี่จังซั่นดอก คนรวยๆคนมีเงินโอ้ยังรวยกว่าทางซำเหนือเฮาหลาย
แม่นมันพัฒนานี่เห็นบ่เฮือนหลังงามๆใหม่ๆเกิดขึ้นหลายนี่กำลังสร้างนะครับ
รายรับเข้าหลายทาง
แล้วนี่ทำกำรั้วไว้ก่อนรั้วนี่ก็แค่หัวนี่ก็สยองแล้ว นี่นะครับเฮือนใหม่ๆดังนั้นเลยนะเนี่ย
คันบ่มีเงินนี่ก็บ่มีเฮือนงามแหล้ว
กำลังเพิ่งสร้างใหม่ มันขยายตัวมาทางนี้นะครับสองคอนเพราะว่ามันจะออดหลอดมาตามทางนี่แหละครับ <laughs> เห็นป่ะ นี่ ถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับว่ามันพัฒนาพอสมควรนะครับสองคอนสวรรณเขตก็ อันนี้อันนี้ของมันไปไปพุ่นค่อยค่อยวนก็มาเสียง
เด้อแต่ สบินไทยแล้วมีตอน
บ้านหนองไห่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  อันนี้ลงสีเข้านางหนุ่ยแต่ว่ารับซื้อพวกอย่างอื่นด้วยนะครับรับซื้อมันด้วยนะครับ เป็นการแอพพลาย โอ้แสงย้อนย้อนแสง อัปเดตให้ดูนะครับ อย่างน้อยก็เมืองสองคอนเป็นเมืองหนึ่งที่ ขยายตัวนะครับขยายตัว ใช้ได้เลยนะครับผมไม่ได้มาเกือบปีหนึ่งนะมันโอ้โหร้านค้าเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ยนี่ก็เหมือนกันนี่เพิ่งสร้างมา นี่ก็กำลังสร้างเป็นโรงสีนะ ปั๊มปตท ยังขาดเซเว่นอีเลฟเว่น
แต่ที่การมีเนาะ
สบายดีปากซ่องละหาน้ำ คือบ้านปากซ่องบ้านละหาน้ำนะครับ
ปากซ่องพื้นแผ่นดินคำ
ละหาน้ำละหาโคก แต่บ้านดังคือปากซ่องละหาน้ำ ปากซ่องละหาน้ำนะละหาน้ำเป็นบ้านผู้ไทยเก่าอยู่แคมเซบางเหียงนะครับ บ้านปากซ่องคือตรงแถวๆนี้นะครับมีปตทเปิดใหม่มีคาเฟ่อเมซอนโอ้มีผู้สาวงามเด้นี่เรา เราไม่ตั้งใจถ่ายผู้สาวดอกนะแต่ว่าบังเอิญเราจะตั้งใจถ่ายคาเฟ่อเมซอนแต่ผู้สาวเพิ่นมาบังกล้อง <laughs> ผู้สาวคนที่ลงใต้ด้วยในเบื้องท่านนะที่พากันมาเที่ยวใส่
สีเมืองเขตพิเศษ เมือดอง
ใส่สมบูรณ์นะ อยู่บ้านเลย
อยู่บ้านปู่
ฮะบ้านเลยเหรอ
บ้านบ้านปุ๊
อ๋อบ้านปูอยู่ท่าโทมมันเขตพิเศษ
เขตพิเศษตะกี้ตะกี้เชียงขวางตอนนี้มันขึ้นกับเขตพิเศษแล้ว
อ๋อ
มันขึ้นไซสมบูรณ์บ้านปูฮะแต่อยู่เมืองท่าโทมเขตพิเศษเนี่ยมันเมืองอนุวงศ์
แม่น
เออ ทินคอยดอกคอยไปดู <laughs> ดูนะครับ ก็ปตปตทสองคอนยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับยังใหม่ๆอยู่เลยนะมีร้านอาหารด้วยนะครับมี นี่ด้วยนะครับ ใหม่ๆเปิดไม่นานนะครับ แซ่บบ่กาแฟฟรีอ่ะ
แซ่บอยู่
ฮะ เออ
แซ่บหลาย
นี่แหละพามาเป็นไกด์นำเที่ยวนำเที่ยวก็ยังต้องจ่ายเงินให้มันพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถชีวิตนะ หืม
ต้องจ่ายแท้ เป็นอาหารการกิน <laughs> บ้านพักก็แบ่งครึ่งเลยเด้อ
บ่มีแบ่งครึ่งแล้ว
เด้อ
เดินทางต่อนะครับ ข้างหน้านี่วัด
โอเค
วัดบ้านอย่างมะหุ
กินนั่นกาแฟอยู่อเมซอนเนาะเดินทางต่อแมันบ่
อืมเดินทางต่อครับ
พบกันที่ปากเซเด้อนี่แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เมือง
สองคอนแขวงสะหวันนะเขตนะครับ
สองคอนเออ หาเลาะกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ ส่วนบรรยากาศยามเช้าที่เมืองสองคอนโอ้อากาศเย็นเด้
เย็นเย็น
เมื่อคืนนี้นอนบ่หลับ
โอ้ซำเหนือซำเหนือสามองศาตายถ้าอายไปเราตายแต่
เย็น
ซัมเตอร์เท่าเลยก็
ตอนเจอหกองศา
ห้าหกองศาโอ้ตาย
อ่า งาน
ว่าจะไปก็เดี๋ยวเลื่อนเป็นเดือนหน้าแล้วกันนะครับซำใต้ซำเหนือนะแข็งตายอยู่กลางทางพอดีแหละ
ทางนี้นะนี่ก็คือโรงงานสีเขาเด้
เห็นบ่เฮือนงามๆนี่หลังหลังงามๆนี่มีเห็นหลายเด้อยู่เมืองนี่นะอากาสร้าง คือบ้านใหม่งามๆนี่เกิดขึ้นพอสมควรนะครับเมืองสองคอนเนี่ย
เขาเจ้ามาเที่ยวทางใต้นี่จังหวัดสบายเนาะเรื่องการขับรถก็สบายทางงามอาหารการกินก็เต็ม มีห้านมีนั่นอยู่ แคบทางพยานยัน
เฮือนพักเขาเฮือนพัก
เมื่อคืนนี้มาพักนี้เนาะ
นิรพล เกสต์เฮาส์ดีสุดในนี้แหละ ถือว่าโอเคสุดแล้วล่ะ
เขตนี้เป็นเขตจุดใจกลางเมืองเลย
ยัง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 มันเป็นใจกลางเมืองนะ ใจกลางเมืองแท้ๆแต่ๆนะอยู่บ้านปากซองเลยอันนี้มันยังบ่แม่นบ้านปากซองนะ แต่ว่าเขาเฮ็ดปั๊มปตทเขา นี่มันลามออกมาได้นี่เดินดอกปีไก่นี่ก็หากระซ้างนี่นะ มันลามออกมาได้ ใจกลางเมืองมันอยู่อุ่นได้อยู่เมื่อบ้านปากซองหมดนะ มันลามออกมานะครับดูเราจะเห็นนะฮะเนี่ย เงินงามๆร้านค้าเพิ่งสร้างไม่นานนะฮะเนี่ย ก็มันบ่งบอกว่ามีเงินเข้ามาลงทุนตรงนี้นะครับเมืองก็ขยายตัว
คำล่ำลือปากซอง
คนผ่านไปผ่านมาเยอะก็นี่ว่าบอบอแว่บอ
ปากซองแดนดินคำ
นี่ก็ใหม่เหมือนกันนะร้านค้าใหม่ๆ โอ้ร้านค้าวัสดุก่อสร้างนี่หลายเนาะเสียงเนาะ
เขตเลยที่มีคนนั้น กำลังขยายเฮือนขยายบ้านเขาจะไปตั้งนี่ <laughs> โรงงานเหล็กขายเหล็ก
ร้าน วัสดุก่อสร้างเต็มเลย มันอาจจะย้อนแสงนะครับอาจจะ ไม่ร้อยนี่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  ดูเฮือนหลังงามๆใหญ่ๆนะครับ สลอดูเสียงสลอดู
คฤหาสน์แท้
เพียบเลยในทางข้างหน้าเนี่ย
ชอบใส่
นี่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 กำซ้ายเนี่ยเขาเลือกหาดเอาจากหลังบอกเสียง
ดู
โอ้เฮาบท
ดู
ถ่ายติดบอกเสียง หากระสร้างใหม่ๆเลยเฮือนหลังงามๆเป็นสิบกว่าหลังเนี่ยที่แบบว่านี่นะ
คำลำลือปากซองแผ่นดินคำเขต
อันนี้ด้วยครับเนี่ย อันนี้ด้วยครับเนี่ยกำลังสร้างกระเลือหาด
ปากซองซิตี้ทางซ้ายมือ
น่าก็เพิ่งสร้างหากระสร้างไหมเนี่ย ห้านค้านี่นะ ใหม่ๆนี่คือหมายถึงว่าเพิ่งสร้างไม่ ไม่นานนี่แหละครับ กินข้าวกันเนาะ
เราที่ใด
เดี๋ยวไป
โอ้ยังบ่เปิดเด้อร้านที่เฮาอันนี้น่ะ
เปิดสวยเนาะ
อืมเพิ่นว่าบ่ายๆจังเปิด
ขามาค่อยมาแวะก็ได้เป็นเลยเอาหูละ
จื้อเด้อ
อันนี้ยังไม่แม่นใจกลางเมืองเลยใจกลางเมืองตลาดหนูนะ บ้านปากซ่องนะครับจะขับไว้ได้สิกินผ้ากินข้าวอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ที่เดี๋ยวนี้ว่าเมื่อคืนเฮามากินข้าว
บอแมนเฮาสิบอกเฮาสิกินอันนี้เฮาสิกิน อาหารแบบ เขาเฮ็ดใส่ถุงแล้วนะ แต่เมื่อคืนแซ่บอยู่เสียง
ได้อยู่
บี บี ซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ก็ โอเคเลยนะโอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตไฮโซนะครับ
ผลิตภัณฑ์จากต่างประเทศหมดเลย
จากลาวเอ้ยจากไทยนะครับ
จากไทยหมดจากไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าเสียงเขาเมื่อคืน
แม่นบอกจากไทยร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
แม่น
ดูนะครับเมืองมันขยายตัว ยาวออดหลอดประมาณสัก สามสี่ กิโลนะครับยาวออดหลอดไปทางสิบสามนี่แหละครับ สองคอนละหาน้ำนะฮะ
โอ้สบายสบายแนวนึงเนาะมาเที่ยวใต้นี่ สบายเรื่องการเที่ยวเพราะว่าเส้นทางคัก การขับขี่สะดวก นี่ไปเติมน้ำมันเติมน้ำมันอยู่ปากเซเนาะ
ตั้งเลยแล้วปะ
ร้อยกว่าลักเนาะ สองขีด มื้อนี้ก็พบกันที่ปากเซ ครั้งแรกที่ได้มา
นี่บรรยากาศเมืองสองคอนนะครับบ้านปากซอง เดี๋ยวห้านค้าอยู่ใส่วะอ๋อเดี๋ยวพระไอพาไปกินนั่นดีกว่า
ปาก ปากซองแหมปากซอง ปากซอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากซองจำปาสักนะครับอันนี้ปากซองสวรรค์เขต
ปากซอง แผ่นดินคำ
หานคำพอใจ
นี่เกลือ
บ่เลี้ยวครัวเข้าไปกินข้าวอาหารตามสั่งดีกว่าแซ่บๆนี่ใจกลาง
เรียกว่า บ้าน ละหาน้ำ
อยู่ตลาดเนี่ย
บ้านละหาน้ำ
เลี้ยวซ้ายไปกับละหาน้ำ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขวาเนาะ
เอาเลี้ยวครัว เลี้ยวครัวไปก็ชายแดนแม่น้ำโขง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  โฮงหมอ อ๋อนี่เฮือนพักอีกหนึ่งก็ได้อยู่นี่
ผักสม
แต่ว่ามันอยู่เฮือนพักอยู่อยู่อุ่นน่ะมันโอเคก่อนนะไอ้ว่า บิงซุน เอาอย่าบอกว่าบ่มีเด้อไปอีกอ่ะ
เฮ้ยหาหาเครื่องสำอางนี้หรอ
โอเส้นนี้ไปไปโรงหมอนะครับก็คึกคักเลยเนี่ยร้านค้าเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับ โอ้คนหลายไว้เสียงน้องสองคอน
อืม
นี่
คนลาวเด้อ
เฮือนใหม่ๆสร้างใหม่เพียบเลยเดี๋ยวนี้โอ้ไอ้บริลงมานอนอยู่สองคอนถึงเติบเลย
พระเจ้ากำลังพัฒนา
โอเคเลย
พัฒนาอย่างไววานะทุกคน
เอาห้านนั่นอยู่ใส่ระบาดเนี่ยมันเป็นตึกแถวดอก
นี่นี่นี่ปลายนั่นนี่
อาหารตามสั่ง
นี่ปลายฮะนี่ปลายใหญ่ๆสองข้างฮะนี่อ่า
ใจ นี่บ่ มันบ่เป็นห้านที่ไอ้มากินนะ
ร้านอาหาร
ไปก่อนไปก่อนค่อยวนกลับมา
แฟนต้า
ไปก่อนไปก่อน มินิมาร์ทแฟนต้ามินิมาร์ทโอ้มีหลายสาขาเถอะวะแฟนต้านี่ แสดงว่าเป็นขาใหญ่ของเมืองเลยนะ เออ ไหนๆก็ไหนๆก็พาไปชมนะเออมันเป็นเมือง หนาแน่นขึ้นนะครับเนี่ยไม่ได้มาทางโซนนี้หลายปีโอ้ สงสัยมันมันปิดกิจการแล้วร้านนั้นอะแล้วมันก็เป็นขายยาแทนนะครับ <laughs> นี่ แน่นเลยเนี่ย ร้านค้าบ้านเรือนผู้คนแล้วก็ในห้องในอะไรนี้ก็ทำเป็นทางเบตงนะครับ นี่ทางซอยซอยโรงหมอเนาะ ก็แน่นนะครับ
ออกไปหาหอน้ำคลองเลยวะนี่
เออออกห้องน้ำของแล้วไปบ่ <laughs> พาไปห้อง เขมราช จังหวัดอุบล
กาเพวันนี้ เจมมี่
อ่ะยังไงก็ได้อะไรกันเลยไปหน่อยนึงแล้วกัน
เด็ก
นี่ร้านค้าแน่นนะครับโอ้ นี่ห้องหมอเมืองสองคอนอยู่นี่แหละ แสดงว่าอันซื้อไปเนี่ยมันมีบ้านคนหลายนี่ มันที่บ้านบ้านคนหลายนะ มันห้านค้ามันลามมาทางนี้เนี่ยแสดงว่าบ้านคนหลายไปฮอตชายแดนนะ บ้านเยอะๆทั้งนั้นเด้ วนกลับครับ ดูว่าเขาจะทำลาดยางต่ออีกเมื่อไหร่เด้อ บ้านช้างมูบ ตกกงกันข้าม นี่โฮงหมอสองขอดนะครับ กลับสีงามอยู่ทางกลับเนี่ย
ส่งมาแวะกินข้าว
ห้านห้านที่เขากินเมื่อคืนก็แซ่บอยู่ก็อุ่นกลับไปห้านนั้นก็ได้
กินอาหารไหมเนาะ
ห้านเก่า บ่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 ห้านเก่ามันโอเคก็โอเคละ
หมอเมืองสองคอน อยากกลับคืนเนี่ยจะไปทางนี้แล้ว ขี้คร้านกลับ
เอาสิบ่คุยสิบ่กับอันห้านนั้น
บ่บ่ คุยเนี่ยเขาว่ายามบ่ายเขายังเปิด ร้านนั้นตามตอน
ก็ห้านวังกี้เด้
เออ
ยังไงก็ได้มาแล้วก็
บ่บ่กลับคืนไปทางใหญ่ มีแต่เดินทางต่อ
อันนี้ สิเดินทางต่อ
เออ
ว้าย
กลับไปกลับมาอยู่
ไปกินเขา
บ่บ่บ่กินร้านอาหารทางหน้าหลายอยู่
กินปิ้งไก่หน้าโป่งบ่บ่ไหวเลยกินมื้อวานเนี่ยเจ็บแข้ว
ปิ้งไก่หน้าปงแก้มกับเหล้าขาวเมืองคงมื้อแลงเนาะ มื้อแลงติยังใกล้บ่
บ้าบ่ใกล้ๆนี่มันอยู่ใกล้ๆนี่
โอ้ไปไป
กินนี่แหละ
เออกินปิ้งไก่หน้าปงแหละ อยู่ไกลนี่นะ เจ้ากินบ่ได้
เจ็ดสิบหลักกิโลโอ้บ่ไหวละหิวละ เดี๋ยวบ่ไหวละ ต้องกินยานะ
กิน
ไอ้เอาเอาไอ้เอานั้นมานำบ่วะ เอายามานำบ่วะ
ปิ้งไก่หน้าปงแก้ม
เพื่อเสียง
กับเหล้าขาวเมืองคง เมาแล้วก็สาวฟ้อนรำวงสาละวันแหม ปากซอง
ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งนะครับใหญ่ในความหมายของประเทศลาวนะครับตัวอำเภอที่
ปากซอง
ใหญ่และเจริญแห่งหนึ่งนะครับ
ที่เดอะกี้อ่ะหาใกล้หรือว่าหานะ เออนั่นเนาะ วัดอยู่นั่นที่
เขาเขาปิดอยู่เขาเฮ็ดเวียกเขา
บ่บ่บ่เขาเขียนลาน นี่หานเขา
มีปิ้งปลาดุกโอ้มีปิ้งเขียดพร้อมบ่เนี่ย
แกละปิ้งกินเอง
ปิ้งกินดีเองดิว่า
น่าจะปิ้งปลาดุกกับปิ้งหมูแล้วก็มีไข่
บ่ บ่โอเคโอเค บรรยากาศเมือง โอ้เมืองสองคอนนะครับเจริญขึ้นเยอะเลยนะ ว่าโอเคเลยนะครับ แต่รู้ว่าร้านอาหารตามสั่งที่เคยกินนี่ก็เนี่ยเป็นร้านนี้นะครับไม่ได้ขายแล้วนะครับ อ่านี่ตลาดนะครับ ตลาดสองคอนตลาดปากซ่องนะครับ
ไก่หน้าปง
เนี่ยโซนตลาด ร้านขายโทรศัพท์มือถือจะเยอะนะครับ ร้านขายคำ
ห่าน
ตรงไปก็คือละหาน้ำนะครับ
วัด
เป็นบ้านใหญ่บ้านดังแห่งหนึ่งของ เมืองสองคอน เป็นบ้านผู้ไทย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นผู้ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ คือ ผู้ไทยที่ไหลมาจากทางโน้นนะครับทางเซโปนนั่นแหละ ตามเซบางเหียงนะครับ ตลาดใหญ่นะครับ ตลาดสองคอ้นนี่ก็
โอ ตลาดเยอะเด้อ
อืม ตลาดใหญ่เด้
เลาะตลาดนี่บ่
คนประชากรเยอะนะครับ เมืองสองคอนนะ
นี่
เนี่ยร้านค้ามันหลายพอข้างในเนี่ยข้างข้างในเนี่ยมันก็มีมันมีบ้านคนหลาย บ้านใหญ่ๆนั่นเลยละหาน้ำ ละหาโคกสองคอนนะฮะ หมู่บ้านใหญ่ๆ
นี่ เออ
มันขี้ฝุ่นยังว่าหอยทางนี้นะห้านนั่นแหละมันดีที่สุดแล้วนะ วนไปกินก็จบ จนขี้ฝุ่น
คุณให้บ่
นี่เบิ่งเอาในขี้ฝุ่นนี่ พอเจอคนดื้อแล้วผมระเบื่อแล้วเนี่ยเดินกลับแล้วเนี่ยจะไม่ไปกับมันละ โอ้ทางเงินงามอะ เฝอแซ่บ
เออเสียบดาวจวดเลย
เอางานงานบุญตัวนี้
บุญเลย
โอ้แม่นเว้ย โอ้งานบุญอีหลี <laughs> ไปทำท่ากินฟรีดีกว่า <laughs> ตลาดใหญ่นะครับ ตลาดสองคอนนะครับ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เลยนะครับ โอเคเลยนะ
นี่หาอาหาร
มันบ่เป็นกินเฮาบ่ฮู้บ่เคยกินอย่าสิมาลอง ไปห้างที่เฮาเคยกินแล้วแซ่บนะโอเคละจบละ หลักการผมคือร้านไหนที่ถูกปากแล้วผมก็จะไปแต่ร้านนั้นแหละครับ จะไม่ลอง ตลาดใหญ่
จักน้อยจึงมาเลาะ
ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ตลาดหนึ่ง ของแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เป็นหัวเมืองใหญ่ลำดับที่สามของแขวงสะหวันนะเขตนะครับ เมืองสองคอนนะ เซโนลำดับที่สองนะครับ แต่ว่ากำลังขยายตัวนะครับ
หาใคร หาใครโทรศัพท์มีแต่ผู้สาวงามเด้อหรือว่าแต่ผู้สาวงาม
เอาก็ธรรมดาแล้วทุกมือเนี่ย คนงามมันได้เปรียบนะ ผู้สาวงามก็หลายพร้อมอ่ะเนี่ยธนาคาร บริการอะไรสองคอนเซอร์วิสธนาคารลาวพัฒนาหาครับมีมาใหม่ นี่นะครับ เมืองสองคอน
สาวเมืองสองคอนแก้มอ่อนๆ
ห้านเมื่อคืนนี่คือแซ่บแล้วมันมีเมนูให้เลือกหลาย มันหายากอยู่ในแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยที่ว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายเบิดทุกอย่างเลยฮะ นี่บ่ห้านที่เรากินเมื่อคืนนี่ห้านนี่บ่ นี่แหละ เดี๋ยวกินข้าวมันไก่ครับวันนี้ อ่ะ
โอ
ข้าวมัน้ไก่ดูนะครับ
นี่มากิน มา โอ้อยู่เขือไทยเนาะ
โอเคนะครับข้าวมันไก่ก็ แล้วก็แซ่บบ่เสียง
เสียบหลาย
เฟอ เฟอใต้กับเฟอเหนือต่างกันเด้อ อืม ก็ถ่ายบรรยากาศเมืองสองคอนให้ดูนะครับท้องฟ้าแจ่มใส หนาวแต่แดดแดดก็แรงนะครับ มาซื้อ อากาศหนาวๆเย็นๆก็มาซื้อมัน มันเผามันจี เป็นทั้ง ทั้งมันแก้วทั้งกล้วยทั้งบักสาลีได้ของเพิ่นนะเอาแม่เสียงซื้อซอย แซ่บได้บักสาลีไอ้ซื้อนี่ละ เดี๋ยวจะพาบ่าวเสียงไป สารวันก่อนนะครับแล้วตบเข้าทาง ทาง จำปาสัก วันนี้นอนที่ อาจจะเล่างามนะครับเดี๋ยวรอดู
เมืองเล่างาม
อืม โอเคครับอิ่มแล้วทีนี้ก็เดินทางต่อเป้าหมายอยู่ที่คงเซโดนก่อน คงเซโดนที่ฮัก ข้าจำใจจากเจ้ามาด้วยกรรมเดี๋ยวค่อยไปลองที่คงเซโดนนะครับ ลองที่สองคอนนี้มันไม่เข้าบรรยากาศเดี๋ยวคนด่า <laughs> ก็อัปเดตนะครับเมืองสองคอนวันนี้วันวันที่อะไรเสียงวันที่แปด
แปดเด้อ
แปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับสองพันยี่สิบหกนะครับ เปลี่ยนพอสอใหม่เปลี่ยนใจแล้วบ่เสียง เปลี่ยนเจอหรือยัง
ตอนนี้ก็ยังวนไปวนมาอยู่ที่เมืองสองคอนแล้วทุกคนเลยเก็บออก
เปลี่ยนเป็นคนเจอเดียวนะอย่าเสียหลายเจอ
เก็บออกจากเมืองแล้วที่นี่โอ้สาวเมือง
อ๋อเกี่ยมแล้วนั่นเห็นบ่เห็นผู้สาวปั๊บแล้วเป็นรถพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาก็ทวงผู้สาวงาม
เข้ากับติดกับมันนั่นแหละอันพอผู้สาวน้อยแล้วมันก็จุกครู่จุกครู่นี่นะ
บ่เฮ้ยมี
บ่แม่นว่า ลุงเอกเนี่ยเป็นคนประเภทแบบว่าเจ้าศอกเจ้าสู้เลยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นนั่นนะเฮ้ยมีชีวิตชีวาไปซั่นแหละเฮาก็เว้า
มันมาติดเสื้อมันนี่แหละเบื้องท่าแล้วนี่นะ
เฮาก็เว้าไปซื่อๆแต่นิสัยเฮาก็บ่ไปบ่บ่ใจดำปานนั้นดอก
นี่นะครับเราจะเห็นนะครับว่าร้านค้าใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะครับขยายไปทาง ทางไปสวรรค์ทางมาปักเซนะครับเมืองสองคอนเนาะ นี่นี่ก็ร้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ โอเคครับเป็นเมืองที่มีอนาคตนะครับเพราะมันอยู่ทำเลหลักดังนั้นถ้าถนนหมายเลขสิบสามใต้นี่นะ ถนนหมายเลขสิบสามในทางใต้นี่นะครับมันเสร็จนะมันรีโนเวทใหม่ สองคอนก็จะเป็นเมืองหนึ่งที่จะขยายตัวมาก นะครับ ฟันธงเลยนะครับ คนจากเขตนอกก็จะอพยพโยกย้ายเข้ามาอยู่นะครับใครก็อยากอยู่ที่เจริญนะเนาะ อ่า
ทุ่งนาโอ้เฟืองนี่ไล่โอ้แบบนี้ได้เขาไล่เด้อเฟืองแบบนี้เออ
ลายแล้ว ได้เข้าลายแล้วถ้าเฟืองแบบนี้นะ
เฟืองมันหนาวเห็นทุ่งนา
แล้วเนี่ยร้านขายวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่
เฟืองมันหน้าหน้าแบบนั้น
มันลามออกมาทางนี้นะครับ
สาว
มันก็จะแนวเดียวกับเซโนแต่ว่ามันยังเล็กกว่าเซโนอยู่นะครับก็ห้าหกหลักก็จะมีแต่ร้านค้าอะไรอย่างนี้เนาะ
สองคอน
ก็รอดูนะครับอีกสักห้าปีข้างหน้าน่าจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วนี่มีห้องหมอพร้อมเนี่ย โอ้มีห้องหมอสากล โอ้ธรรมดาได้เสียงเลย โอ้รถจอดอยู่เยอะนะครับ
โอ้คนมาใช้บริการดีเนาะ
เอออ่ะก็ อัปเดตเมืองสองคอนเรียบร้อย
ปากเซหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโล
ปากเซร้อยหกสิบสามนะครับโอเค
เดินทางต่อได้นะครับทุกคน
อันนั้นก็ร้านขายวัสดุก่อสร้างอีกนะ โอ้ เยอะเกิน เฟอร์นิเจอร์ขายส่ง ก็ชื่อร้านก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามาจากเวียดนามนะครับ
เอาว่าเสียงกาจะจบคลิปนี้ก่อนได้ทุกคน